สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าพูดถึงห้อง Penthouse ที่อยู่ย่านเอกมัยทองหล่อเนี่ย ปกติเราก็มักจะเห็นโฆษณาเนาะที่ราคาอยู่ที่ประมาณ100กว่าล้าน 200 กว่าล้าน หรือว่า peak ๆเลย 300 กว่าล้านนี่โบก็เคยเห็นนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่ามันยังมีห้อง Penthouse นะ ที่อยู่ในคอนโดที่อยู่ติดถนนเอกมัยเลยแบบไม่ต้องเข้าซอยอะไรเลยทั้งสิ้นนะ แล้วราคาแค่ 20-30 กว่าล้านอยู่นะคะทุกคน ห้อง Penthouse ราคาจับต้องได้ที่โบพามาดูในวันนี้นะคะ อยู่บนชั้น 43 ซึ่งเป็นชั้นห้องพักที่สูงที่สุดของคอนโด C เอกมัยค่ะ แถมยังเป็นห้องที่เป็น duplex นะคะ ซึ่งก็คือมี 2 ชั้นเนาะ ชั้น 1 กับชั้น 2 นะคะ คล้ายๆกับว่าเขายกเอาบ้านเดี่ยวขนาดย่อมๆมาไว้ชั้นบนสุดของตึกค่ะ และสิ่งที่พิเศษมากสำหรับคอนโดนี้นะคะ ก็คือว่า C เอกมัยเนี่ยเป็นคอนโดที่สูงมาก เกือบจะสูงที่สุดบนถนนเอกมัยแล้วก็ว่าได้ แถมนะคะ ยังเป็นคอนโดที่ไม่มีอาคารใดๆ มาบังวิวรอบๆเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังซ้ายขวาเนี่ยไม่มีตึกสูงมาบล็อกวิวทั้งสิ้นเลยค่ะ คือทุกห้องได้วิวที่สวยหมดค่ะ ก่อนที่จะพาไปดูห้องนะคะ เดี๋ยวโบขอให้ข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับคอนโด C เอกมัยนิดนึงนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆคอนโดเนี้ยขายไปประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นใกล้จะปิดโครงการแล้วนะคะ และส่วนกลางของที่นี่นะคะ หลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่ 3 ชั้น ก็คือชั้น 6 ชั้น 7 ชั้น 8 จะเป็น 3 ชั้นที่สามารถเดินเชื่อมต่อถึงกันได้ทั้งหมดนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำเป็นสระระบบน้ำเกลือ ซึ่งขนาดใหญ่มากๆ สามารถใช้ว่ายน้ำได้จริงจังเลยค่ะ แล้วก็มีห้องฟิตเนสนะคะ มีลานโยคะ outdoor นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นลานอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือจุดที่โบยืนอยู่นะคะ เป็นชั้น 44 ซึ่งเป็นดาดฟ้าละก็จะมีข้างนอกเนี่ยจะเป็นสวนดาดฟ้าเลยนะคะ ส่วนด้านในตรงนี้นะคะคือ Sky Lounge ค่ะ เราสามารถมานั่งอ่านหนังสือนะคะทำงานหรือว่าใช้เป็น co-working space ก็ได้นะคะ แถมยังมีชั้นลอยตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นห้องกิจกรรมที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้มาทำสันทนาการต่างๆ ได้ค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็ยืนอยู่ที่ชั้น 43 นะคะ ซึ่งเป็นชั้นบนสุดของห้องพักนะคะ ชั้นนี้ทั้งชั้นเนี่ยจะมีแต่ห้อง Penthouse ทั้งนั้นเลยค่ะ รวมทั้งหมดเนี่ยมี 7 ห้อง แต่ว่าขายไปเกือบหมดแล้วนะคะ เหลือเพียง 2 ห้องเท่านั้น ซึ่งวันนี้โบจะพามาดูทั้ง 2 ห้องเลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ห้องใหญ่ก่อนดีกว่าเนาะ ทุกคนเข้าห้องมาคือว้าวมาก มันสวย มันโปร่ง มันโอ่โถงมากๆเลยนะคะ ตรง living room ตรงนี้เนี่ยเขาให้เป็น double volume มานะ หมายความว่าตัวฝ้าเนี่ยสูงไปจนถึงชั้น 2 เลยนะคะ เลยทำให้มันรู้สึก โอ่โถงสุดๆไปเลยค่ะ ห้องนี้นะคะเนื้อที่ใช้สอย 124.65 ตารางเมตรนะคะ ราคา 38 ล้านบาทนะคะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ซึ่งราคานี้เนี่ยเป็นราคา fully furnished แล้วด้วยทุกคน คือให้ทุกอย่างที่คุณเห็นในนี้เลย built in ทั้งหมด รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดด้วยค่ะ และวิวห้องนี้ก็คือพิเศษมาก เนี่ยมองออกไปตรงนี้จะเป็นวิวถนนเพชรบุรีค่ะ ซึ่งมันบังเอิญมันเป็นรูปตัวยูพอดีเนี่ย เห็นปะถนนมันเป็นรูปตัวยู มันก็เลยดูแบบสวยเหมาะเจาะไปหมดเลยโบคิดว่าตอนกลางคืนเนี่ยเวลาถนนเปิดไฟเนาะ โอ้โห น่าจะเป็นวิวที่แบบ โรแมนติกสุดๆ ส่วนผ้าม่านที่เห็นนี่นะคะ เขาก็ติดตั้งเป็นผ้าม่านอัตโนมัติเป็น automatic มาให้เลยค่ะ เรียกได้ว่าก็ให้ของจัดเต็มมาเหมือนกัน โบจะให้ดู detail อะไรเล็กๆตรงนี้นะคะ ซึ่งชอบคิดมาดี ตรงนี้คือเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมคะ เปิดมาจ้า เขามีระเบียงแยกมาอีกระเบียงหนึ่งนะคะ เอาไว้สำหรับซักผ้าตากผ้าโดยเฉพาะเลย ซึ่งข้อดีก็คือว่าทำให้สามารถตากผ้าแบบโดนแดดโดนลมได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องอบผ้า แต่ในขณะเดียวกันไม่ต้องกังวลเลยว่าตากผ้าตรงระเบียงจะทำให้ทัศนียภาพไม่สวย เพราะว่า เอาม่านลงมาปิดได้แบบนี้นั่นเองค่ะ ครัวห้องนี้นะคะเป็นครัวเปิดนะคะ เขาก็ built-in มาให้เสร็จสรรพสวยงามนะคะ ตู้เล็กตู้น้อยเยอะไปหมด ใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่านะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะเป็นฝั่งที่เปิดประตูเข้ามาใช่ไหมคะ ก็ควรจะมีตู้เก็บของนะ เขาก็ให้มาแบบใหญ่จุใจทั้งหมดนี้เลยค่ะ คือเก็บได้ทั้งรองเท้าหรือว่าของอื่นๆใดๆของเราเพื่อไม่ให้ห้องเราดูรกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนโต๊ะทานข้าวนะคะ ซึ่งสามารถนั่งได้ประมาณ 4-5 คนนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ เราก็จะเจอ walkway เล็กๆนะคะ ซึ่งเป็นทางแยกไปในห้องอื่นๆนะคะ ก็จะเจอห้องน้ำก่อนเลยนะคะ เป็นห้องน้ำชั้นล่างตรงนี้นะคะ ซึ่งห้องนอนชั้นล่างเนี่ยก็จะมาใช้ห้องน้ำตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ และชั้นล่างนี้นะคะ จะประกอบด้วย 2 ห้องนอน อย่างที่บอกนะคะว่าทุกมุมของตึกเนี่ยไม่โดนวิวบล็อกเลยนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะมองออกไปมุมไหนก็แล้วแต่นะคะ เราก็จะเห็นวิวโล่งๆไม่โดนอาคารใดบล็อกเลยทั้งสิ้นค่ะ ขนาดห้องก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ เรียกว่าอยู่ได้สบายๆ แล้วเขาก็ built-in ทุกอย่างมาให้หมดนี่แล้วนะคะ ก็มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะคะ ข้างๆกันตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ซึ่งจะเป็นไซส์ห้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็จะรู้สึกสบายๆมากขึ้น แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ยังมีพื้นที่เหลือสบายๆที่สามารถทำเป็นฟังก์ชันอื่นๆได้นะคะ เช่นโซนทำงานหรือว่าจะเป็นโซฟานั่งก็ได้ตัวใหญ่ประมาณนึงเลยนะ หรือว่าจะเป็นแบบโต๊ะเครื่องแป้งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมก็คือวิวดีไม่มีอะไรบดบังเช่นเคยค่ะ อันเนี้ยมันคือเยี่ยมไปเลย ส่วนอีกจุดหนึ่งที่โบก็มีความประทับใจนะคะ ก็คือบันไดตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเขา ก่อสร้างรวมถึงตกแต่งภายในเนี่ยดูอบอุ่นนะคะ แล้วก็พอมายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเรารู้สึกเหมือนโฮมมี่อยู่บ้านเนาะ แต่ว่าพอมองวิวออกไปฝั่งนั้นน่ะ โอ้โห มันอยู่บนตึกสูงเห็นวิวทั้งเมืองอะ เหมือนเอายกบ้านมาอยู่บนชั้นบนสุดของคอนโด มันเลยรู้สึกให้ความผสมผสานระหว่างความอบอุ่น feel บ้านกับความว้าวของวิวเมืองแบบนี้ค่ะ ชั้น 2 ทั้งชั้นเนี่ยเป็นห้อง Master Bedroom ทั้งหมดเลยค่ะ ทำให้ห้องนอนห้องนี้นะคะ มีเนื้อที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ เดินเข้ามาเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำ ส่วนฝั่งเนี้ยเขาก็บิวตู้เสื้อผ้ามาให้ทั้งแถบเลยนะคะ แล้วก็มาโอ้โห โซนนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ แล้วก็มีเนื้อที่เหลือๆ มุมตรงนี้เนี่ยสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้ หรือว่าเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ เป็นมุมอเนกประสงค์ที่สามารถจัดได้เป็นแบบหลากหลายรูปแบบนะคะ อีกหนึ่งกิมมิคน่ารักน่ารักนะคะก็คือ ห้องน้ำของเขาค่ะ มีความเซ็กซี่นะคะ ให้สมกับความเป็น Master Bedroom นะคะ คือเขาก็จะมีแบบคล้ายๆกับโรงแรมนะก็คือทำเป็นกระจกให้มีความเชื่อมต่อกันกับห้องนอนแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขินเราก็สามารถแบบปิดมูลี่ม่านลงมาได้ ซึ่งเขาก็มีมูลี่ให้มาแล้วค่ะ อีกหนึ่งห้อง Penthouse ที่โบจะพาไปดูนะคะ ห้องจะไซส์เล็กลงมาอีกนิดนึง แล้วราคาก็เบาลงมาอีกหน่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้อง Penthouse ที่มี ขนาด 115.16 ตารางเมตรนะคะ ซึ่งเล็กกว่าห้องเมื่อกี้เนี้ยประมาณสักเกือบ 10 ตารางเมตร แต่ว่าทุกคนราคาเบากว่าประมาณ 10 ล้าน ห้องนี้นะคะราคาอยู่ที่ 8.5 ล้านค่ะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเหมือนกันกับห้องเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ แต่ที่ราคาเบากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตรงห้องนั่งเล่นเนี่ยไม่ได้เป็น double volume แบบห้องนู้นนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะก็เป็นราคาที่เขาขายแบบ fully furnished เหมือนกัน ก็คือให้ทุกอย่างมาหมดแล้ว built in ทั้งหมดเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ แล้วโบก็ชอบตรงที่ built in ที่เขาให้มาเนี่ย คือเขามีการคิดว่าคนที่จะมาอยู่จริงอ่ะต้องใช้สอยให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วย เช่นผนังตรงนี้มันเป็นผนังที่สามารถ สร้างตู้เพื่อให้ใช้เก็บของได้เป็นจำนวนมากนะคะ เขาก็เลยให้มาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ทั้งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้เลย แล้วก็อย่างลิ้นชักใต้ทีวีที่เขาให้มาอย่างเงี้ย ก็เป็นลิ้นชักที่มีความลึกประมาณหนึ่งเลย ซึ่งถ้าใครดูคลิปโบบ่อยๆ ก็จะรู้ว่าลิ้นชักที่ลึกแบบนี้จะใช้สามารถเก็บของได้จริงได้เยอะ เขาก็เก็บ detail รายละเอียดตรงนี้ได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโซนทานข้าวนะคะ และห้องนี้เนี่ยก็ให้ครัวมาแบบเป็นครัวเปิดเช่นเดียวกันนะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าให้มาทุกอย่างทั้ง เตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันแล้วก็เตาอบนะคะ แล้วก็ตู้เย็นด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางเดินขึ้นไปชั้นบนนะคะ ซึ่งมองจากมุมนี้เนี่ยก็รู้สึกเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวอีกแล้วค่ะทุกคน มีห้องนี้มาด้วยนะคะ เป็นห้องใต้บันไดที่เป็นห้อง laundry ค่ะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะจัดไว้เป็นสัดเป็นส่วนเลย ซึ่งสำหรับคอนโดที่มีห้องแบบนี้เนี่ยคือจะดีมาก เพราะว่าพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดอะไรพวกนี้จะได้แบบแยกเป็นสัดเป็นส่วนสามารถทำชั้นวางได้เลยนะคะ hallway ในชั้นล่างตรงนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็น2ฝั่ง ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะ ซึ่งห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยเขาให้ shower มาเพื่อที่ให้คนที่นอนอยู่ชั้นล่างสามารถมาอาบน้ำตรงนี้ได้นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ก็เป็นห้องนอนเล็กนะคะ อยู่ชั้นล่างตรงนี้ค่ะ ชั้นบนนี้นะคะจะแบ่งเป็น2ห้องค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้อง Master Bedroom ก่อนเลย เฮ้ย คือชอบการจัดเตียงที่หันหน้าออกไปเพื่อรับวิวเต็มๆตรงนี้เลยนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ยเวลาบ้านเรือนต่างๆเขาเปิดไฟแล้วก็ถนนเนี่ยมีไฟระยิบระยับนี่นะ โอ้โห มันต้องโรแมนติกมากอ่ะ ดูดิ เขาถึงขนาดจัดเก้าอี้นั่ง เพื่ออะไร เพื่อไว้ ดูวิวจ้า อ่านหนังสือไปแล้วก็ดูวิวไปจ้า ด้านหลังเตียงเนี้ย มีความลับซ่อนอยู่ค่ะทุกคน <laughs> ด้านหลังประตูนี้นะคะ มันคือ walk-in closet ค่ะ ยาวเป็นทางเดินไปเลยนะคะ และที่สำคัญยังสามารถเดินมาทะลุออกอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ได้ด้วยค่ะทุกคน ซึ่ง walk-in closet ตรงนี้นะคะ เขาก็ built in มาให้หมดเลยนะคะ แขวนเสื้อผ้าได้จุใจไปเลย มีลิ้นชงลิ้นชักไว้ให้เก็บของนะคะ ชั้นล่างก็สามารถวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ๆ อะไรได้หมดเลยนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยก็ยังเป็น built เป็นกระจกบานใหญ่ให้สาวๆอย่างเราแต่งตัวได้สบายๆอีกด้วยนะคะ คุณภรรยาต้องถูกใจสิ่งนี้แน่นอนค่ะ แล้วก็ติดกับห้อง closet เนี่ยนะคะ ก็จะเดินทะลุไปจนถึงห้องน้ำเลยนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี้ยจะเป็นห้องน้ำที่มีไซส์ค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงเลยแหละ แต่ต้องบอกว่าห้องนี้นะคะเป็นห้องที่ใช้ร่วมกับห้องนอนเล็กอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ด้วยนะคะ สังเกตว่าตรงนี้นะคะจะมีประตูอีกบานหนึ่งเพื่อออกมาตรงนี้ได้นะคะ ไว้สำหรับคนที่อยู่ห้องนอนเล็กฝั่งนี้เนี่ยจะได้เข้าไปใช้ห้องน้ำนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนห้องนอนเล็กฝั่งนี้จริงๆก็ไม่ได้เล็กนะ ไซส์เนี่ยโอเคเลยมี space เหลือๆนะคะ เนี่ยเขามี closet ตรงนี้ทั้งแถบเลยนะคะ ก็ให้ตู้มาค่อนข้างเต็มที่อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมี space ตรงนี้นะคะ ไว้เผื่อทำอะไรอย่างอื่นได้อีกค่ะทุกคน คอนโดซีเอกมัยเนี่ยเป็นคอนโดที่ตั้งอยู่ค่อนมาช่วงปลายถนนเอกมัยนะคะทำให้เดินทางไปถนนเพชรบุรีแล้วก็พระราม 9 สะดวกมากๆ เหมาะกับคนที่มีออฟฟิศที่ทำงานอยู่ตรงแถวนั้นนะคะ แต่ว่าอยากได้ไลฟ์สไตล์แบบเอกมัยทองหล่อนะคะ อย่างร้านที่โบนั่งอยู่ที่นี่ตรงนี้นะคะ ก็คือร้านไคเซนค่ะ ซึ่งอยู่ด้านหน้าซีเอกมัยนี่เองนะคะ แล้วก็ร้านนี้เป็นร้านคาเฟ่แอนด์บรันช์ที่ดังมากนะคะ คนดังเนี่ยก็แวะเวียนมาเช็คอินเสมอๆเลยค่ะ จริงๆที่เนี่ยเขายังมีห้องขนาดไซส์1ห้องนอนเหลืออยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าก็ไม่มากแล้วแหละ เพราะว่าเขาใกล้จะปิดโครงการแล้วเนาะ ตอนนี้เขามีจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ เพื่อที่จะได้ปิดโครงการนะคะ ห้องประมาณ 30 ตารางเมตรเนี่ยเริ่มต้นที่ 3.88 ล้านบาทนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าขนาด 1 ห้องนอนส่วนใหญ่ในย่านนี้เนี่ยอาจจะมีขนาดประมาณ 25-27 ตารางเมตร แต่ว่าที่เนี่ยจะเป็นขนาด 31-35 ตารางเมตรนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ
Built-in และเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้ภายในห้องเป็นของ SB Furniture ทั้งหมดด้วยค่ะ สรุปเลยก็คือนะคะ ราคาดีหมดทั้งห้อง Penthouse หรือว่าห้องไซส์อื่นๆนะคะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อเข้าชมโครงการได้ตาม contact ที่ขึ้นอยู่นี้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้โบวี่ไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe เมนแชร์ให้โบด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ